มาจ้ะพี่น้องต้นพันธุ์พุทราสวยๆ อันนี้คือต้นพันธุ์พุทราสามรส ขาเด็กน้อยนะอยู่ตรงนี้นะ พุทราสามรส อันนี้50 เซนบอก
30 ถึง 40 เซน
30 ถึง 40 เซนข่อยสับสนกับอันนั้นประมาณนี้
นั่น 60 ถึง 70 เซน
ประมาณนี้ต้นพันธุ์สวยๆแบบนี้เลยพี่น้อง ขนส่งปลอดภัยต้นสวยๆ สามารถ สำหรับคนที่พร้อมปลูกนะคะ ถ้าบ่พร้อมปลูกคือต้องมาเปลี่ยนถุงใหม่ อันนี้ราคาแบบ ราคาน่ารักน่ารัก ต้นน่ารักพร้อมปลูกพร้อมเดิน ต้นพันธุ์สวยๆนี่รากนี่ ยอดแตกยอดเนี่ยเตรียมออกดอกได้เลยนะทุกคน ลงดินแล้วช่วงหน้าฝนชุ่มฉ่ำก็สามารถปลูก เป็นช่วงที่ เหมาะที่จะปลูกมาก
ปลูกได้ตลอดนะ
ช่วงนี้มันก็คือแบบกระตุ้นไว ดินมันชุ่มเนาะ อีสานบ้านเฮามันดินชุ่มหรือว่าทางอื่นอยากปลูก กระตุ้นการแตกยอดได้ดีแล้วก็ต้นจะสมบูรณ์ไว เพราะว่าระหว่างอากาศร้อนกับ ดินชื้นมันน่ะต้นไม้มันสิไปไวกว่ากัน สนใจต้นพันธุ์สวนพุทราแม่โบต้า บ่าวธงนะคะทุกคน ส่งถึงบ้านหรือว่าจะมาส่งลงที่สวนแล้วก็มาชมสวนตัวอย่างได้เลยจ้ะพี่น้อง ต้นพันธุ์สวยๆ ถ้าต้นใดที่แบบบ่นี่ก็สามารถเคลมได้เลย รับประกันสายพันธุ์แท้ ตัวอย่างที่สวนเราคือรับประกันเลยว่าได้สายพันธุ์แท้บ่กลายพันธุ์นะพี่น้อง บางสวนบอกว่าซื้อมาแล้วแต่มันบ่แม่นพันธุ์แต่ของเราคือรับประกันสายพันธุ์ เพราะว่าเรามีสวนหลัก สวนหลักสวนใหญ่ที่ไว้ใจได้คือที่สวนเราเคยเฮ็ดมานะคะ บ่ได้ไปหาเอานำตลาดข้างทาง ข้างทางเขาก็จะรับประกันได้เหมือนกัน แต่นี้คือถ้ารับจากเราก็ได้บ่บุหรี่บ่ว่าไผเนาะค่ะ ทุกคนมีอาชีพของตัวเองก็จะประมาณนี้ คือต้นพันธุ์สวยๆบ่ช้ำเลยแทบจะไม่ช้ำเลย แบบปลอดภัย เพราะว่าสวนเราจะรับจากต้นที่แบบพร้อมปลูกเนาะ ตัดจากต้นตอใหญ่แล้วก็จะพัก ให้แบบพร้อมลงดินได้เลย จะบ่แม่นแบบว่าปุ๊บเอาลงมาปลูกแล้วเกิดการเสียหายอันนี้คือพักให้ระยะที่แบบว่าปลอดภัยแล้วสามารถรากเดินเต็มถุง ก็คือ พร้อมปลูก เป็นต้นพันธุ์ที่พร้อมปลูกพร้อมให้ผลผลิตได้เลย สำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจ เบอร์โทร 0988343986 นะ
834 3986
ชินแล้ว
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ต้นพันธุ์สวยๆมีหลากหลายสายพันธุ์นะพี่น้อง พุทรามีหลากหลายสายพันธุ์ที่ฮิตๆอันดับหนึ่งก็คือ แม่โบต้าแนะนำคือสามรส
F16
แล้วก็แดงอินเดีย บอมเบย์ น้ำอ้อยพันธุ์ต่างๆที่มันเป็นรสชาติ ลูกสวยงามแต่บอมเบย์แดงอินเดีย ที่นิยมอยู่ตอนนี้ใหม่ล่าสุดก็คือ M16 ต้นละ1ใบเทาก็สิจองแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้คนกำลังนิยมเนาะพี่น้อง ต้นแพงถามว่าอันใบเทานี่ต้นแพงก็จริงแต่ว่าปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตของคนปลูกนะพี่น้องไม่ได้ปลูกบ่อยๆ แต่การต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยการดูแลรักษาทุกอย่างก็ต้องดูแลนะพี่น้อง ปลูกแล้วก็ต้องดูแล อะไรนะ การดูแลรักษาฮอร์โมน หรือว่าผลิตภัณฑ์ยาต่างๆของเราเป็น ฮอร์โมนตัวยาที่แบบปลอดภัยอย.ผลไม้สามารถขึ้นห้างได้พี่น้อง เราไม่ได้เน้นแบบว่าปลูกขายเจ้าของสวนบ่กินบ่แม่นเจ้าของสวนกินก่อนลูกค้าชิมก่อนลูกค้า เพราะว่าเราต้องแบบ เขาเอิ้นหยังก่อนต้องปรุงรส ให้มันแซ่บบ่แม่นว่าปลูก ตามกระเยอดูแลอย่างดีแล้วก็ สามารถกินได้เลยผลไม้เฮาสำหรับผู้ใดที่ปลูกหลาย ไปสามารถตรวจแล้วก็ผ่านอย.ขึ้นผลไม้ขึ้นห้างได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราปลูกในระยะ การผลิตภัณฑ์ที่ดูแลแบบปลอดภัย มีอย.รับประกัน กินได้ทั้งคนปลูกและก็คนขาย เราไม่เน้นแบบว่าปลูกขายอย่างเดียว กำไรเขาทำลายสุขภาพคนปลูกแล้วก็ทั้งคนกินไม่ทำ เรามีผลิตภัณฑ์ที่แบบปลอดภัย 100% คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสนใจสอบถามได้นะคะ สวยๆเลย
เอ้ยมึงM16